ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกสองในสัปดาห์ที่สองประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ครับเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผมก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกสองครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสามวันกันก่อนเลยครับเริ่มต้นด้วยวันศุกร์ที่สิบหกครับมีเตะด้วยกันหนึ่งคู่ครับอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านชนะมหาสารคาม เอส บี ที FC ไปสองประตูศูนย์วันเสาร์ที่สิบเจ็ดครับมีเตะสี่คู่ครับคู่แรกพลังการ FC เปิดบ้านพ่ายชลบุรี FC ไปศูนย์ประตูหนึ่งคู่ถัดมาลำปาง FC เปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสี่คู่ถัดมาจันทบุรี FC เปิดบ้านพ่ายเกษตรศาสตร์ FC ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่ถัดมาเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายบางกอก FC ไปหนึ่งประตูต่อสองและวันอาทิตย์ที่สิบแปดมีเตะด้วยกันสี่คู่คู่แรกศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไปสองประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านชนะตราด FC ไปสามประตูต่อสองคู่ถัดมาพัทยายูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับโปลิศเทโร FC เปิดบ้านชนะนครศรียูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกสองในสัปดาห์ที่สองเป็นดังต่อไปนี้ครับอันดับที่หนึ่งชลบุรี FC แข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงห้าเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีหกคะแนนอันดับที่สองบางกอก FC แข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสี่เสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีหกคะแนนอันดับที่สามศรีสะเกษยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสามเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีสี่คะแนนอันดับที่สี่แพร่ยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงห้าเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนนอันดับที่ห้าชัยนาทฮอร์นบิลแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสามเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนนอันดับที่หกเกษตรศาสตร์ FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสองเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนนอันดับที่เจ็ดอยุธยายูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสามเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสามคะแนนอันดับที่แปดโปลิศเทโร FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสามเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนนอันดับที่เก้าตราด FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสามเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนนอันดับที่สิบมหาสารคาม เอส บี ที FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดสมุทรปราการซิตี้แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสามเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสามคะแนนอันดับที่สิบสองพัทยายูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสองคะแนนอันดับที่สิบสามลำปาง FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสามเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบสี่เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสองเสียสามผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบห้านครศรียูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหนึ่งเสียสองผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบหกพลังการ FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงศูนย์เสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบเจ็ดจันทบุรี FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงหนึ่งเสียสามผลต่างประตูได้เสียลบสองมีศูนย์คะแนนและอันดับที่สิบแปดสุพรรณบุรี FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียหกผลต่างประตูได้เสียลบหกมีศูนย์คะแนน ตามด้วยโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ เวลา สิบเก้านาฬิกา ชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านต้อนรับพลังการ FC วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ครับ คู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกาชลบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับสมุทรปราการซิตี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีบางกอก FC เปิดบ้านต้อนรับแพร่ยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกานครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับสุพรรณบุรี FC เวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นกันตราด FC เปิดบ้านต้อนรับพัทยายูไนเต็ด วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาครับ คู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านต้อนรับจันทบุรี FC คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมหาสารคาม เอส บี ที FC เปิดบ้านต้อนรับเชียงใหม่ยูไนเต็ด คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับอยุธยายูไนเต็ด และคู่สุดท้ายเวลา สิบเก้านาฬิกาเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านต้อนรับลำปาง FC ก็ผ่านไปกับสัปดาห์ที่ สอง ครับ ทีมใหญ่อย่างชลบุรี FC ครับก็สามารถรักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้ครับ และทีมฮอตน้องใหม่อย่างบางกอก FC ครับก็สามารถเก็บชัยชนะ สอง นัดติดเป็น หก คะแนนเช่นกันกับชลบุรี FC ครับผม ส่วนทีมที่น่าเป็นห่วงครับกลับกลายเป็นสุพรรณบุรี FC ครับทีมอดีตไทยลีกหนึ่งครับผมตอนนี้มีศูนย์คะแนนรั้งอันดับที่ สิบแปด ครับยังไม่สามารถยิงประตูได้ครับแต่เสียไปแล้วถึง หก ประตู ถ้าเกิดฟอร์มอย่างนี้ครับผมโอกาสหลุดไทยลีกสองไปได้เลยนะครับเนี่ยส่วนอดีตทีมแกร่งในตำนานครับโปลิศเทโร FC ตอนนี้ก็ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับมี สาม คะแนนก็ยังไม่เสียหายครับกับการเริ่มต้นฤดูกาลครับ เอาละครับก่อนจากกันไปครับก็เช่นเคยครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์ที่ สาม กับไทยลีกสองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ